อ่าเดี๋ยวต้องหน่อยเดี๋ยวจะมีรถของโคราช มาแจมด้วย ว้าว ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ รถคันนี้มาจากโคราชนะครับ พวงมาลัยยังไม่เข้าที่เอาของไว้ ไปมาเลยมา นี่คือการ เดี๋ยวเขาจะทำ pattern นะครับ pattern ไล่กันนะครับ ไล่กันนะครับเป็นวงกลมนะครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ นะครับไล่แล้วครับสีเขียวไล่แล้วสีเขียวไล่แล้ว สีชมพูหนีไปชมพูหนีสีเขียว วิ่งไล่สีเขียว ไล่แล้วไล่แล้วโอ้ยโอเคครับพอพอพอ พอแล้วพอแล้วสันดังสันดังดำแล้ว สันดังดำแล้ว
เอามาดูสายแรกนะ สาย burn นะครับ ถ้าเปรียบกับรถยนต์ก็คือการ drift นะครับ นี่คือคุณไม้นะครับ เจไดสีส้ม ยาวครับคุณไม้ครับ ยาวครับ ไม่มีที่ไหนนะครับ ที่เจไดจะใส่หมวกนะครับ สังเกตด้านหน้ามีหมวกด้วยนะครับ อายาวครับวันนี้ อ่ารอบกลวยหนึ่งรอบ
Bitches, bitch ass niggas,
ขอขา คู่ครับ
dyke ass hoes, black ass, bright ass hoes, fag hag and scallywags.
ขาคู่ครับ
Get your motherfucking ass on the floor, you heard?
ขาคู่ ขึ้นได้ไหม ครับเดี๋ยวล้านครับ พี่
About to go down like a motherfucking plane crash. About to burn like a badass perm. Your boy make it rap, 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 rap. Young G, you heard?
วิลลี่พี่โจ๊กนะครับ โอ้โห one hand one hand รอบกลวยครับ drift drift ยาวครับพี่โจ๊กครับซุปเปอร์แมน turn ครับ ยาวครับพี่ สวยงามครับรอบนี้ เอาให้เต็มที่ครับรอบสุดท้ายแล้วครับขอเต็มมือด้วยครับ โอ้โห สวยๆ ยาวครับ ยาวครับ อ่าน้องเอสมา อ่าสายวิลลี่ครับวิลลี่มีการยกล้อหน้าแล้วครับ อ่ามาโทนี่ครับโทนี่ลาดแก่นครับคนนี้ อ่ายาวครับ
With your looking ass, catch snowman in the kitchen with his
อ่าวิลลี่ สามร้อยหกสิบองศา
ass.
รอบเจอาหนึ่งรอบแล้ว อ่ารอบสองได้ไหม โอ้โห ได้รอบเดียวครับ กลับเข้าที่เลยครับ อ่าออโต้ เชื่อเชื่ออ่าวิลลี่ โอ้โหทักทายคนดูครับ โอ้ยสุดยอดครับท่านี้สวยงามมาก อ่าเอาอีก รอบนี้ใส่เต็มที่ครับสายเกี้ยนครับ อ่ายาวครับ คอมโบให้สุดๆนี่มือหนึ่งของโคราชเลยนะครับ ปลายปีนี้ส่งเข้าการแข่งขัน stunt war ที่พิษณุโลกครับ เดือนตุลา กีฬาชนิดนี้มีการแข่งขันทุกปีนะครับ มีชิงแชมป์ประเทศไทยกันทุกปีนะครับ สาย balance ครับ โอ้โห ยืนได้ไหมยืนได้ไหมจริงด้วยจริงด้วยจริงปักด้วย สวยงามครับ โอ้โห สวยงามครับ สวยงามครับ โอ้โห สุดยอด ยาวครับ ยาวครับพี่โจครับ อ่าน้องเต้มา อ่าโทนี่ลากแก่น วิลลี่ รอบกลวยหนึ่งรอบอ่ะยาวๆครับยาวๆสองรอบผ่านไปแล้วนะครับอ่ารอบที่สามครับเอาไว้เต็มที่ครับรอบนี้ให้คนดูชมเต็มๆอ้าวรายงาน มา ออสออส สังเกตคันขาวนะครับนี่คือการวิลลี่ใต้ถังน้ำมันนะครับโอ้โหสุดยอดครับขอเสียงตบมือด้วยครับ สวยงามครับยาวครับออสครับยาวครับ โอเค
ลูกคำลูกคูณ ลูกแม่ลูกเทวดา
เก็บตุ๊กแกด้วย ก็ เอ็กซ์ว่า ยาวครับยาวครับรอบนี้ใส่เต็มเต็มครับ
งานบ่เป็นอย่าเป็นทางสายตาแรงลงมาถ้าเบิ่ง ฟังข่าวไปเที่ยวเมืองคืนกลับมาเขายามเจ้าไปเที่ยวเมิดคืนกลับมามีแต่เมาบ่ฟังคำเว้าบ่ฟังน้องคำด่า
โอ้โห
ของแม่มือหนึ่งมือหนึ่งเวียกงานบ่เคยแล มือหนึ่ง
อ่าโทนี่โอ้โหขาคู่ออกมาครับเอาอีกรอบครับยังไม่ได้ครับเดี๋ยวขออีกรอบแก้ตัว อ่าโทนี่